insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News หมอชลน่าน นำทีมเพื่อไทยแถลงขอบคุณผลเลือกตั้ง นายกอบจ.ร้อยเอ็ด เชื่อเป็นสัญญาณแลนด์สไลด์เลือกตั้งปีหน้า ลั่นพรรคเพื่อไทยต้องทำงานหนักขึ้น วันที่ ยี่สิบหก กันยายน ที่พรรคเพื่อไทย ผู้สื่อข่าวรายงานนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยนายประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย และธีรรัตน์สำเร็จวานิช โฆษกพรรคเพื่อไทย แถลงข่าวขอบคุณผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรืออบจ.ร้อยเอ็ด ที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า จากผลการเลือกตั้งซ่อมนายกอบจ.ร้อยเอ็ด อย่างไม่เป็นทางการ ถือได้ว่าพี่น้องไว้วางใจผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยอย่างถล่มทลาย พูดได้อย่างเต็มภาคภูมิว่าแลนด์สไลด์ในฐานะหัวหน้าพรรคต้องขอขอบคุณประชาชนจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ได้ให้กำลังใจสนับสนุนเป็นแรงใจ ขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการจัดการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.และหน่วยงานราชการในจังหวัดร้อยเอ็ด และขอบคุณสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกคน การเลือกตั้งครั้งนี้บ่งบอกถึงการมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของพี่น้องประชาชนเหตุผลที่ทำให้พรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้ง คือ แปด ปีที่ผ่านมาเป็นวิกฤตความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน วันนี้เขามีช่องทางที่จะออกจากวิกฤตได้ แม้จะเป็นการเลือกตั้งอบจ.แต่ทำไมในนามพรรคเพื่อไทยที่มีการรณรงค์ให้เห็นทั้งภาพใหญ่ อีกทั้งการเลือกตั้งครั้งนี้บ่งบอกว่าพี่น้องเข้าใจเพื่อนต้องการให้พรรคเพื่อไทยเข้ามาดูแลชีวิตของเขา ไม่ต่างจากการเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมุ่งหวังว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคการเมืองที่ช่วยให้เขารอดพ้นจากวิกฤตต่างๆได้ และทำให้พรรคเพื่อไทยกลับมามองตัวเองว่าเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าเพื่อไทยต้องทำงานหนักขึ้นในทุกมิติ เอาความทุกข์ยากพี่น้องประชาชนมาเป็นความลำบากของทุกคนในพรรคเพื่อไทย เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน สัญญาณที่เกิดขึ้นบ่งบอกว่าแลนด์สไลด์ ถ้าพี่น้องประชาชนต้องการออกจากวิกฤต แปด ปีที่ผ่านมา ถ้าต้องการคุณภาพชีวิตและอนาคตที่ดี พรรคเพื่อไทยจำเป็นต้องขอฉันทามติจากพี่น้องประชาชนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถ้าเราไม่แลนด์สไลด์ เราจะไม่สามารถเอานโยบายของพรรคไปสู่พี่น้องประชาชนได้ เพราะรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ว่า สว สองร้อยห้าสิบ คน มีส่วนในการเลือกนายกรัฐมนตรี ดังนั้นสภาผู้แทนราษฎรต้องได้คะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่ง เพื่อหลุดพ้นจากกติกาที่ครอบงำสิทธิของประชาชน และถ้าไม่แลนด์สไลด์จะได้นายกรัฐมนตรีที่พี่น้องไม่ได้เลือก นายแพทย์ชลน่านกล่าว ประเสริฐกล่าวว่าชัยชนะของพี่น้องประชาชนผ่านการเลือกตั้งตั้งแต่เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพนายกอบจ.จังหวัดกาฬสินธุ์และร้อยเอ็ดชี้ให้เห็นว่าประชาชนไม่เอาเผด็จการแล้วเป็นสัญญาณที่ดีของเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ผลการเลือกตั้งเมื่อ ยี่สิบห้า กันยายนชี้ให้เห็นว่าประชาชนอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสังคมไทยในวันนี้มีความคาดหวังว่าอยากได้ผู้นำคนใหม่จากการเลือกตั้งไม่ใช่ผู้นำที่มาจากการสืบทอดอำนาจไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาสินค้าเกษตรและเรื่องทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นวันนี้ประชาชนหมดความอดทนกับผู้นำคนเก่ารอเพียงการเลือกตั้งที่จะได้ผู้นำคนใหม่สุดท้ายขอขอบคุณพี่น้องประชาชนจังหวัดร้อยเอ็ดที่การเลือกตั้งครั้งนี้ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่คำว่าแลนด์สไลด์หมายถึงเสียงเพื่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคต แต่พรรคจะไม่ประมาทและมุ่งมั่นทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไป ประเสริฐกล่าว ธีรรัตน์กล่าวว่าทุกคะแนนที่เราได้จะเป็นพลังแห่งความเปลี่ยนแปลงเพื่อความกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชนและนำความเจริญมาเราจะมุ่งมั่นทำงานอย่างหนักจะคัดตัวผู้สมัครในแต่ละพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนได้ไว้วางใจในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ทั้งนี้เสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์พรรคเพื่อไทยหมายเลขสองได้รับเลือกตั้งด้วยจำนวน สามแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนซึ่งมีส่วนต่างจากอันดับสองจุรีพรสินธุไพรหมายเลขสี่ที่ได้ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบเก้า คะแนนถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบแปด คะแนน ในที่สุดผลการนับคะแนนเลือกตั้งนายกอบจ.ร้อยเอ็ดอย่างไม่เป็นทางการนับครบทุกเขตหรือ ยี่สิบ อำเภอปรากฏว่าเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงษ์เบอร์สองจากเพื่อไทยคะแนนแตะ สามแสน เป็นที่เรียบร้อยแม้ผลการนับคะแนน ยี่สิบ อำเภอเสกสิทธิ์ชนะ สิบเก้า อำเภอแพ้อำเภอเดียวคืออำเภอเมวดีซึ่งเป็นอำเภอบ้านเกิดของเอกภาพพลซื่อโดยเจ้าตัวถูกตัดสิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.และส่งรัชนีพลซื่อภรรยาลงแข่งขันในการเลือกตั้งซ่อมนายกอบจ.จังหวัดร้อยเอ็ดรอบนี้ก็ตามแต่สำหรับภาพใหญ่ของการเลือกตั้งนายกอบจ.ร้อยเอ็ดแล้วเรียกได้ว่าชนะแลนด์สไลด์ก็ว่าได้เพราะเมื่อนำคะแนนของสองคู่แข่งมารวมกันยังแพ้เสกสิทธิ์ชัยชนะในสนามเลือกตั้งนายกอบจ.ร้อยเอ็ดของเสกสิทธิ์ภายใต้เสื้อคลุมพรรคเพื่อไทยยิ่งเป็นการตอกย้ำความพยายามตามเจ้าของสโลแกนต้องชนะแลนด์สไลด์จากคนแดนไกลส่งผ่านมาถึงหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรที่นำทัพลงพื้นที่ต่างๆพร้อมขายไอเดียนี้เพื่อโน้มน้าวผู้คนในทุกพื้นที่ที่ลงหาเสียงเลือกตั้ง นี่ไม่ใช่ชัยชนะเบื้องแรกตามสโลแกนแลนด์สไลด์ หากย้อนกลับไปในการเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดกาฬสินธุ์ในช่วงเวลาไม่ห่างจากการเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดร้อยเอ็ดสักเท่าไหร่นัก พรรคเพื่อไทยสร้างปรากฏการณ์แลนด์สไลด์มาแล้วจากชัยชนะเหนือคู่แข่งทุกราย หรือถ้าจะให้เคลมปรากฏการณ์นี้ไปถึงการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพที่แม้ชัชชาติสิทธิพันธุ์จะประกาศลงในนามอิสระแต่ภาพการสนับสนุนเบื้องหลังไม่อาจปฏิเสธหน่อเนื้อเชื้อไขมาจากการเมืองเดิมจากเพื่อไทย อีกทั้งชัยชนะจากเวทีสกที่เพื่อไทยเข้าวินมาถึง ยี่สิบ เขตเช่นกัน และนี่เป็นเครื่องพิสูจน์คำว่าแลนด์สไลด์มีอยู่จริง โดยผ่านบททดสอบทั้งสนามท้องถิ่น สนามเมืองหลวงที่กำลังลามมาเขย่าขวัญไปถึงสนามใหญ่การเลือกตั้งสสทั่วประเทศเร็วๆนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี และ Nation ที วี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ